นั้นเองวงแตก ท่ามกลางอุบาสกอุบาสิกาที่กำลังถวายอาหารพระย่าน้อยตะโกนเลยอีดอก อยากจะถามอย่างนี้กับคุณไอซ์รัชนกและคุณรังสิมันต์โรม ถามตรงๆผมว่าคุณไม่กล้าตอบหรอก แต่ให้ท่านผู้ชมเป็นพยานว่าผมถามนี่มีเหตุผลไหม คุณยอมรับไหมว่าพรรคประชาชนไม่ใช่ของคุณ เจ้าของตัวจริงคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั้นมีทิศทางและหลักการมาตั้งแต่ต้นและร่วมกับพรรคพวกเขาไม่กี่คนปิยบุตรแสงกนกคุณพันนิกาช่อผานิชพวกนี้คือพวกที่มีอิทธิพลในพรรคแต่เจ้าของพรรคตัวจริงคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจธนาธรมีความประสงค์ที่จะล้มล้างสถาบันกษัตริย์อันนี้ไม่ต้องพูดฟ้องผมหมิ่นประมาทได้เพราะผมสามารถจะพิสูจน์ได้ชัดเจนได้ แล้วกลุ่มพรรคประชาชนซึ่งสมัยก่อนเป็นพรรคอนาคตใหม่รวมทั้งคุณไอซ์รัชนกและคุณรังสิมันต์โรมพวกคุณสองคนนี้แหละแล้วก็อีกหลายคนที่อยู่ในพรรคประชาชนอยู่เบื้องหลังของม็อบ3นิ้วหรือ3ขีดในการที่ยุยงให้เด็กออกไป เพื่อประท้วง แล้วก็โยงใยไปถึงปัญหาสังคมซึ่งเกิดขึ้นจากเพราะสถาบันกษัตริย์ การกระทำของคุณนะที่ผมพูดจากนี้ไปถ้าคุณเห็นว่าผมพูดแล้วไม่จริงขอเชิญคุณฟ้องผมได้เลยนะถ้าคุณไม่ฟ้องแสดงผมพูดจริงซึ่งผมอยากคุณฟ้องเพราะเราจะไปพิสูจน์กันในศาลให้ชัดเจนหลักฐานมันอยู่ชัด เวลาเด็กต่างๆพวก3นิ้วเนี่ยถูกตำรวจจับดำเนินคดี คนที่ไปประกันตัวให้เด็กพวกนี้ก็คือพวกคุณนี่แหละ แล้วพวกคุณก็จะให้ คำมั่นสัญญาให้กำลัง เห็นชัดๆอาจารย์ปริญญาอดีตรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เป็นหนึ่งคนในนั้นชาญวิทย์เกษตรศิริก็ใช่นะพวกนี้ทั้งนั้นเลยเอาละคุณไอซ์คุณรังสิมันต์โรมคุณเนี่ย รู้ใช่ไหมว่าพรรคนี้ไม่ใช่พรรคของคุณแต่เป็นพรรคของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ช่วงหลังพอคุณโดนคดีเข้าไปแล้วเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณมีความสุขคุณจะต้องสร้างชื่อสร้างเสียงในวงการคุณต้องเป็นสสทำดีให้คนเห็นคุณก็ออกมานะฮะพอคุณได้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็ไปเที่ยวจับเรื่องการคอร์รัปชันอันโน้นการคอร์รัปชันอันนี้สร้างชื่อสร้างเสียงคุณแต่คำถามผมมีอย่างนี้แต่ละเรื่องที่คุณทำเนี่ย เคยมีบทสรุปบทจบไหม คุณแค่ขุดขึ้นมาแล้วคุณพูดเพื่อเอาแสงเนี่ยเข้าตัวคุณคุณยิ่งพูดแรงเท่าไหร่อ๋อพอคุณมาพูดถึงเรื่องทุนสีเทาเรื่องสแกมเมอร์มันกำลังถูกใจคนไทยนี่คนไทยก็เฮเข้ามาฟังคุณนะเหมือนคุณรังสิมันต์โรมพูดตลอดเวลาว่ามีสสอยู่7คนรัฐบาลอยู่7คนที่เป็นเงินทุนเทาเนี่ยด่าผู้อยู่ในตรงนั้นผมต้องเตือนบอกเฮ้ยคุณจะพูดถึงใครคุณเอ่ยชื่อเขาหน่อยได้ไหมคุณอย่ามาเหมารวมเพราะคุณตีกินแบบนี้ไม่ได้เพราะคุณรังสิมันต์โรมเป็นถึงประธานกรรมาธิการความมั่นคงสามารถจะเรียกคนโน้นคนนี้มาให้การได้ ผมเกิดมาไม่เคยเจอเลยคุณบ้ากันหรือเปล่าเอาละข้อแรกไม่เป็นไร ข้อที่สองถ้าคุณว่าคนโน้นเทาคนนี้เทาคนนี้เทาผมถามคุณว่าคุณอนุทินเทาไหม คุณอนุทินตระกูลเขาใช้ที่ดินของหลวง เอามาสร้างสนามบินส่วนตัว ที่อำเภอขนงพระจังหวัดนครราชสีมา คุณไม่อับอายขายหน้ามันเลยเหรอ ทำไมคุณไม่ดึงเรื่องนี้มาพูดบ้างอะ ถ้าคุณเป็นสสน้ำดีถ้าคุณเป็นสสที่คุณไม่เข้าข้างใครเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าคุณเป็นคนอย่างผมที่ไม่แคร์ว่าเป็นใครก็ตามถ้าทำผิดขอให้ความจริงอย่างเดียวไงผมก็จะออกไป เฮ้ยทำไมคุณไม่ว่าคุณอนุทินบ้างล่ะ ว่าเรื่องที่ดินที่เอาไปทำสนามบินที่ขนงพระไปถึงไหนแล้ว ท่านนายกต้องรับผิดชอบท่านรับผิดชอบอะไรบ้างหรือแม้กระทั่งการฮั้วสว การฮั้วสวที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ซึ่งเป็นคนของคุณอนุทินและคุณเนวินชิดชอบ ตั้งขึ้นมาแล้วเรียกผู้อำนวยการฝ่ายสอบสวนคดีฮั้วสวที่ทำงานอยู่ดีเอสไอเข้าประจำที่กรม ทำไมคุณไม่ยกมือบ้างล่ะ คุณรังสิมันต์โรมคุณอยู่ประธานกรรมการกรรมาธิการ ความมั่นคงคุณก็รู้ใช่ไหมมีการหัวสวอยู่คุณก็รู้ใช่ไหมกกตทำเรื่องนี้อยู่คุณก็รู้ใช่ไหมว่าผู้อำนวยการทำเรื่องนี้อยู่ถูกย้ายเข้าประจำกระทรวงเพื่อไม่ทำงานต่อถ้าคุณมีจิตใจที่เที่ยงธรรม มีคุณธรรมมีจรรยาบรรณ คุณต้องไม่ละเว้นสิ ทำไมคุณไม่เรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาให้การที่คณะกรรมการความมั่นคงล่ะว่าทำไมถึงย้ายคนนี้มาเขากำลังทำงานอยู่เขากำลังทำอะไรที่ถูกต้อง แล้วเขากำลังทำแล้วมีหลักฐานพิสูจน์ชัดเจนหลายเรื่องและกำลังเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มรูปแบบแต่กลับดันถูกย้ายออกมาคุณรังสิมันต์โรม ทำไมคุณไม่เรียกพวกนี้มาบ้างคุณรัชนกคุณไอซ์ทำไมคุณไม่เรียกมันนี้มานั่ง คุณมาทะเลาะกับกันจอมพลังรัชนก เพียงเพราะว่าคุณกันจอมพลังมีสายสัมพันธ์กับธรรมนัสพรหมเผ่า ใช่หรือเปล่า นี่เราแยกธรรมนัสออกนะคุณธรรมนัสจะมีอดีตยังไงผมไม่พูดนะผมเอาเฉพาะเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เวลานี้อย่างชัดเจน คุณรู้ไหมคุณรัชนกพรหมเผ่าเวลาผมเห็นคุณแล้วผมอดนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้ เขาไม่มีตำแหน่งเป็นคุณนะ แต่คุณภาพของเขา วุฒิภาวะของเขาคุณธรรมของเขาสูงส่งกว่าคุณมากมายคุณไอซ์ เขาเป็นคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาไม่เคยดูหมิ่นเหยียดหยามรัชกาลที่9เหมือนที่คุณทำ คนนั้นชื่อปนัดดาวงศ์ผู้ดี คุณบุ๋มไม่เคยคุณไปเช็คได้แกทำงานจริงๆมีคนบริจาคเข้าหาแกแกเอาเงินไปช่วยแกช่วยแบบเงียบๆมีปัญหาที่ไหนก็ไปคุณไอซ์เวลาเขายิงกันตายผมในหาคนไทยตายทหารไทยตายผมยังไม่เคยเห็นหน้าพวกมึงเลยที่โผล่หน้าไปแล้วไปเยี่ยมทหารเพราะคุณทำไมคุณเกลียดทหารใช่หรือเปล่ารังสิมันต์โรมคุณก็เกลียดทหารใช่หรือเปล่าไอ้ธนาธรจึงเรื่องนี้ก็เกลียดทหารใช่หรือเปล่า เพราะว่ามันมีข้อมูลที่มันเลวทรามต่ำช้ามาก เพลินผมไปได้ข้อมูลอันหนึ่ง มาจากพวกคุณเองล่ะคุณไอซ์รัชนก ผมเองก็มีพวกคนที่อยู่พรรคประชาชนที่เขารักและเคารพผมเขาเห็นว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมา เขาก็ส่งมาให้ผมดู นะ ข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นข้อความที่พูดคุยกัน ระหว่างคุณไอซ์รัชนก นะฮะอีกคนหนึ่งคุณจิตวรรณ ชินานุวัฒน์อะไรนะผมจำไม่ได้นะฮะ ข้อความมันอย่างนี้ฮะมีคนแคปข้อความส่งไปผมท่านผู้ชมครับ นี่ข้อความไอซ์รัชนกพูดนะเพื่อนๆตอนนี้ใครตามอะไรเรื่องซีเกมอยู่บ้าง โลโก้โกงเงินนักกีฬาค่าทำงานอีเวนต์และอื่นๆควรใช้จังหวะนี้ในการเล่นข่าวเพราะมันจะทิ่มไปที่เดียวกันคือธรรมนัส ทมน นี่เท็กซ์ของคุณ คำตอบก็คือผมพี่อาร์ตพี่เต๋อครับเพิ่มเติมคือการใช้เงินกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติส่งมาละรัชนกตอบเอามาเขียนใหม่แล้วโพสต์หน่อยสิเดี๋ยวจะช่วยปั่น ท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้มโนนะ เร็วซ้ำต่ำช้ามาก คุณเที่ยวด่าคุณกันเรื่องมูลนิธิ ทำไมคุณไม่มองมูลนิธิของพวกคุณเองมา มูลนิธิพรรคประชาชนตั้งสมัยก่อนตั้งขึ้นมาแล้วมีคนบริจาคเข้ามา25 ล้านเงินไม่หายหมดเลย คุณมูลนิธิส้นตีนของคุณเนี่ยพรรคประชาชนพรรคคนรุ่นใหม่ที่คุณอ้างเนี่ยนะ มูลนิธิคุณเคยรายงานมาว่ามีเงินเข้าเท่าไหร่แล้วจ่ายอะไรไปบ้างแล้วเงินหายไปหมดแล้วมูลนิธิคุณเคยรายงานบ้างหรือเปล่า คุณไอซ์ จะเตือนสติประชาชนและคนที่ฟังเรื่องนี้อยู่ สำหรับผมแล้ว กันจอมพลังเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆแต่ไม่รอบคอบ บุ๋มปนัดดา ทำไมคุณไม่หาเรื่องบุ๋มมั้งอะ ผมจะมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง นี่จะชั่วโมงใช่ไหม
54 นาที
ผมเป็นคนสุโขทัยพ่อผมเป็นคนสุโขทัย คุณย่าผมเป็นคนไทยย่าทองลิ้มทองกุลคุณปู่ผมคนจีนมาจากเกาะไหหลำชื่อหงเม้งแซ่ลิม ทุกๆปีเวลาหยุดเทอมผมเรียนอัสสัมชัญศรีราชาผมหยุดเทอมแล้วผมก็จะแวะกลับไปที่สุโขทัยบ้านพ่อผมไปเยี่ยมคุณย่าตั้งแต่เด็ก ผมเนี่ยคุณย่ารักมากเพราะผมเป็นลูกของคุณพ่อซึ่งคุณพ่อก็เป็นลูกรักของคุณย่า ผมก็จะไปนอนบ้านย่า เช้าๆโดยเฉพาะยิ่งวันพระผมจะหิ้วตะกร้าไปกับย่าเพื่อไป ทำบุญถวายอาหารภัตตาหารให้กับพระ ก็ปรากฏว่าผมไปถึงอะทีไรผมก็จะมีชาวบ้านมาลูบหัวลูบหลังอ๋อนี่ไอ้ตับเหรอโอ้ตายแล้วหล่อจังเลยโน่นนี่ก็ว่ากันไป เพื่อ มีญาติของย่าคนหนึ่งผมเรียกว่าย่าน้อยชื่อน้อย ย่าน้อยเนี่ย มีลูกสาวอยู่หลายคนแล้วคนที่ย่าน้อยปวดหัวที่สุดชื่อดอกไม้ เพราะดอกไม้เนี่ยวันๆไม่ทำอะไรนินทาชาวบ้านเขาเอาเรื่องคนนู้นมาพูดเอาเรื่องคนนู้นคือไร้สาระทั้งหมดเลยงานบ้านก็ไม่ช่วย ย่าน้อยมีไร่สวนผักตัดผงตัดผักมาแล้วไปส่งตลาดไปวางไว้ที่ตลาดวัดกลางวัดที่ผมอยู่เรียกวัดกลางมีวัดเหนือวัดใต้วัดกลางวัดเหนือวัดกลางวัดใต้ จนกระทั่งชาวบ้านที่เขาโดนดอกไม้ที่นินทาเนี่ย เขาต้องมาบ่นกับย่าน้อยบอกเฮ้ย ป้านะ ทำไมปล่อยให้ลูกเนี่ย คือดอกไม้เนี่ยไปเที่ยวนินทาคนโน้นคนนี้เพื่ออะไร ย่าน้อยก็โดนบ่นมาจนกระทั่งไม่รู้จะทำยังไง ก็เดี๋ยวจะพูดกับมันให้เดี๋ยวจะพูดกับมันให้ วันนั้นเป็นวันที่วงแตก เพราะว่ามีกำนันมาแล้วก็บอกย่าน้อยบอก ย่าน้อย ลูกของย่าน้อยเนี่ยนั่นเองวงแตก ท่ามกลางอุบาสกอุบาสิกาที่กำลังถวายอาหารพระย่าน้อยตะโกนเลยอีดอก ไปสร้างเรื่องอีกแล้วไปเที่ยวด่าเพราะว่าไม่ชอบผัวของผู้หญิงคนนี้ ไปติดอกติดใจผู้ชาย ก็ไปนินทาเมียของไอ้นี่ให้ฟังผัวเมียตกกันจะตายโหงตายห่าเพราะว่าปากของ ลูกย่าน้อยเท่าอีดอกมึงอยู่ไหนมานี่วันๆไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเอาแต่ไปเที่ยวนินทาคนโน้นคนนี้งานการไม่ทำ คุณรัชนกครับ ผมเล่าเรื่องจริงให้ฟัง คุณเอาไปคิดเองก็แล้วกันสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ